ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Dynasty บ้านของผู้ที่หลงใหลในยานยนต์อย่างแท้จริง ที่นี่เราไม่ได้แค่พูดถึงรถแต่เรานำเรื่องราวของพวกมันมามีชีวิต วันนี้เราไม่ได้มองไปที่กระบะธรรมดาทั่วไป แต่เรากำลังพูดถึงเครื่องจักรที่ถูกสร้างมาเพื่อความทนทาน เพื่อพิชิตทุกเส้นทางและพร้อมทำงานอย่างไม่ลังเลรถกระบะที่มีชื่อเสียงผ่านการพิสูจน์ตัวเองในภูมิประเทศที่โหดที่สุดและงานที่หนักที่สุดทั่วโลก นี่คือ Isuzu D-Max เพียงแค่สบตาครั้งแรกคุณก็จะเข้าใจว่านี่คือกระบะที่มีตัวตนชัดเจน กระจังหน้าทรงบึกบึนไฟหน้าเล็ดอันดุดันและโครงร่างทรงพลังที่เหมือนบอกว่า ฉันพร้อมลุยทุกสิ่งทุกเส้นสายทุกมุมโค้งไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อประโยชน์จริงในทุกการขับขี่ รูปทรงอากาศพลศาสตร์ช่วยให้ตัดลมได้ดี ขณะที่ความสูงจากพื้นช่วยให้ผ่านอุปสรรคที่รถส่วนใหญ่ไม่กล้าเผชิญ แต่ D-Max ไม่ได้แค่ดูแข็งแกร่ง มันแข็งแกร่งจริงใต้ฝากระโปรงบรรจุเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานหนักและการเดินทางไกล แรงบิดมหาศาลช่วยให้ลากของหนักได้อย่างสบาย และมีพลังเพียงพอให้คุณไปต่อได้ทุกระยะ ชุดเกียร์ให้ความรู้สึกมั่นคงและเชื่อถือได้ ไม่ว่าจะวิ่งทางเรียบหรือไต่ทางชันที่เต็มไปด้วยหิน บนท้องถนน หรือแม้กระทั่งนอกเส้นทาง D-Max แสดงศักยภาพอย่างแท้จริงระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาเพื่อซับแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวขรุขระ พร้อมมอบความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นใจ คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังแต่ก็ยังคงความนิ่งและมั่นคงไม่ว่าคุณจะขับไปที่ไหน ภายในห้องโดยสาร D-Max ทำให้คุณประหลาดใจ คุณอาจคาดหวังแค่ความทนทานแต่คุณยังได้รับความหรูหราเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระแม้ต้องนั่งนาน ระบบอินโฟเทนเมนต์ให้คุณควบคุมเพลง แผนที่และการสื่อสารได้อย่างสะดวกพร้อมช่องเก็บของที่วางอย่างชาญฉลาด ทำให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ใกล้มือเสมอ และเรื่องความปลอดภัย D-Max ไม่เคยมองข้ามโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง ถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมเสถียรภาพ และเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ทุกอย่างทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องคุณและผู้โดยสาร เพราะ Isuzu รู้ดีว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงต้องมาพร้อมการปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้ Isuzu D-Max โดดเด่นจริง ๆ คือมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความตื่นเต้นชั่วคราว แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นเพื่อนคู่ใจในระยะยาว รถกระบะที่จะยืนเคียงข้างคุณตลอดหลายปี ผ่านงานหนักการผจญภัยสุดขอบและทุกเส้นทางที่คุณเลือกเดินมันได้พิสูจน์ตัวเองแล้วในสภาพแวดล้อมที่โหดที่สุด และพร้อมพิสูจน์ตัวเองกับคุณ ไม่ว่าคุณจะขนของไปไซต์งานพาลุยป่าลึกหรือขับเล่นในวันหยุดสุดสัปดาห์ D-Max ก็พร้อมลุยเสมอมันไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งตามกระแส แต่มาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหามากกว่ารถยนต์ ถ้าคุณต้องการเพื่อนคู่ใจที่ทำงานหนักเท่ากับคุณ รับแรงกระแทกแล้วก้าวต่อไปได้เสมอ งั้นคุณกำลังมองหา Isuzu D-Max ที่นี่ใน Car Dynasty เราพูดได้อย่างมั่นใจ นี่คือรถกระบะที่จะคว้าความเคารพของคุณด้วยผลงานจริง และจะเก็บรักษามันไว้ตลอดไป